ภูมิหลังทางประวัติศาสตร์ ประมาณพุทธศตวรรษที่ 18 ในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 พุทธศักราช 1724 ถึง 1761 พระองค์ทรงทำสงครามกับจามปาที่เข้ามารุกรานเขมรตั้งแต่ก่อนหน้าที่พระองค์จะเสด็จขึ้นครองราชย์ ทรงทำการรบพุ่งกับกองทัพจามปาหลายครั้ง แต่ครั้งสำคัญที่สุดคือการรบทางเรือซึ่งมีการถ่ายทอดเหตุการณ์เป็นภาพสลักอยู่บนผนังระเบียงที่ปราสาทบายนและปราสาทบันท้ายชมา การสงครามในครั้งนี้ทำให้อาณาจักรเขมรสามารถยุติสงครามและปราบปรามจำปาลงได้ ถึงแม้ว่าเขมรจะต้องทำศึกสงครามเน้นหนักไปทางภาคตะวันออกก็ตามแต่ไม่ได้ละเลยที่จะแผ่อำนาจขึ้นไปทางทิศเหนือและทิศตะวันตก จารึกเขมรที่ค้นพบทางทิศเหนือสุด ในรัชกาลของพระองค์คือจารึกที่ทรายฟองบนฝั่งแม่น้ำโขงตรงข้ามกับเมืองเวียงจันทร์มีศักราชตรงกับพุทธศักราช 1729 ส่วนดินแดนทางด้านตะวันตก หลักฐานที่พบมีความเกี่ยวข้องกับข้อความในศิลาจารึกที่ปราสาทพระขรรค์ซึ่งพระองค์ทรงสร้างพระพุทธรูป 23 พระองค์มีพระนามว่าชัยพุทธมหานาถ และส่งไปประดิษฐานอยู่ตามเมืองต่างๆและมีศาสนสถานบางแห่งที่อาจสร้างขึ้นเพื่อประดิษฐานพระพุทธรูปที่มีพระนามเหมือนพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 จารึกปราสาทพระขรรค์ได้กล่าวถึงคำว่าบ้านซึ่งมีไฟ หรือที่พักคนเดินทาง 121 แห่ง ตั้งอยู่ห่างกันประมาณ 15 กิโลเมตร โดยสร้างขึ้นตามเส้นทางเดินที่มีอยู่ในอาณาจักรเขมร การสร้างที่พักคนเดินทางเหล่านี้ มีควบคู่ไปกับการสร้างสถานพยาบาล หรืออโรคยาสาร ซึ่งมีอยู่ทั่วอาณาจักรขอม 102 แห่ง และได้ค้นพบแน่นอนประมาณ 15 แห่ง ศิลปกรรมในสมัยนี้ถือเป็นศิลปะเขมรยุคสุดท้ายที่เคยค้นพบในประเทศไทย ประมาณพุทธศตวรรษที่ 18 ตรงกับศิลปะแบบบายน และปรากฏอย่างแพร่หลายมาก โดยเฉพาะในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย โบราณสถานสำคัญได้แก่อโรคยาสารประจำเมืองหินพิมาย กู่บ้านแดง อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม ปราสาทเมืองสิงห์ จังหวัดกาญจนบุรี ศาสนสถานภายในวัดกำแพงแลง จังหวัดเพชรบุรี แสดงให้เห็นการแพร่กระจาย อิทธิพลทางศาสนา การเมือง รวมทั้งรูปแบบของงานศิลปกรรม จากศูนย์กลางอาณาจักรกัมพูชาในสมัยโบราณ ถึงดินแดนทางตะวันตก ซึ่งมีหลักฐานทางโบราณคดีที่พบเป็นจำนวนมาก การศึกษาเรื่องอาคารที่พักคนเดินทาง และเส้นทางที่ใช้ในการเดินทางระหว่างเมืองพระนคร ไปยังเมืองต่างๆในสมัยเขมร ได้มีการสำรวจศึกษาจากนักวิชาการฝรั่งเศส นักอ่านจารึก นักสำรวจ ของสำนักฝรั่งเศสแห่งปลายบูรพาทิศ ที่ทำการวิจัยประวัติความเป็นมาของอารยธรรมเขมร เมื่อประมาณ1ศตวรรษที่ผ่านมา และมีการตีพิมพ์เป็นเอกสาร แผนที่แสดงตำแหน่งถนนสายต่างๆ เช่น แผนผังการสำรวจของรูเนเดอลาจองกิแย ตีพิมพ์เมื่อคริสตศักราช 1907 การศึกษาวิเคราะห์ จำแนก คุณลักษณะของอาคารโดยหลุยส์ฟิโน พร้อมทั้งเสนอว่าควรเรียกอาคารเหล่านี้ว่าธรรมศาลา อาคารที่เรียกว่าธรรมศาลา หรือบ้านมีไฟนั้น สำรวจพบตามเส้นทางจากนครธมไปทางทิศตะวันออกและตะวันตกเฉียงเหนือ บางส่วนพบอยู่ในบริเวณปราสาทใหญ่ๆ เช่น ปราสาทบึงมาลา ปราสาทพระขรรค์ ปราสาทบันทายชมา และปราสาทตาพรหม ซึ่งสร้างด้วยหินทรายและมีหน้าบันสลักภาพรูปพระอวโลกิเตศวร อาคารทั้งหมดนี้มีรูปแบบเป็นเอกลักษณ์ โดยมีห้องยาวด้านตะวันออกและมียอดทรงปราสาททางด้านตะวันตก ผนังทางด้านทิศใต้มีช่องหน้าต่าง ส่วนผนังด้านทิศเหนือเป็นหน้าต่างหลอก ยกเว้นที่ปราสาทผตุ ซึ่งมีหน้าต่างทั้งสองด้าน บ้านมีไฟเหล่านี้ก็ยังคงมีอยู่ และทำให้นักเดินทางชาวจีน คือจิวตากวน บันทึกไว้เมื่อเดินทางมายังอาณาจักรเขมร ในปีพุทธศักราช 1739 ถึง 1840 ว่า บนถนนสายใหญ่ๆมีที่พักคนเดินทางคล้ายกับที่พักม้าใช้ส่งหนังสือของเรา สถานที่เหล่านั้นเรียกกันว่าเซนมูหรือสำนัก เส้นทางอารยธรรมสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 การแปลความจากศิลาจารึกที่พบที่ปราสาทพระขรรค์ทำให้ทราบว่าพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ในปีพุทธศักราช 1724 ถึง 1761 ทรงโปรดให้สร้างศาสนสถาน รูปเคารพ พระพุทธรูปเป็นจำนวนมากในเขตที่พระราชอำนาจของพระองค์แผ่ไปถึง พร้อมกับมีพระราชโองการให้มีการบำรุงรักษากระทำพิธีบูชาต่อรูปเคารพ และศาสนสถานต่างๆอย่างสม่ำเสมอ สิ่งก่อสร้างในรัชสมัยของพระองค์ที่มีความสำคัญในอีกด้านหนึ่งคือการเริ่มต้นระบบโครงสร้างพื้นฐานและการบริการด้านสาธารณสุขแก่ประสบนิกรของพระองค์เช่น การก่อสร้างโรงพยาบาล การปรับปรุงถนนสายต่างๆที่มีอยู่ในราชอาณาจักร รวมทั้งการสร้างอาคารที่พักคนเดินทางไว้เป็นระยะบนเส้นทางสายสำคัญ การศึกษาด้านจารึก และการสำรวจทางโบราณคดีพบว่ามีถนนที่ตัดออกมาจากศูนย์กลางราชอาณาจักรหลายเส้นด้วยกัน และตามถนนเหล่านี้ยังได้สำรวจพบที่พักคนเดินทางที่ยังคงสภาพอยู่หลายแห่ง ทั้งในประเทศกัมพูชาและประเทศไทย อย่างไรก็ตามได้มีนักวิชาการเสนอไว้ว่าในประวัติศาสตร์เขมรมีการสร้างอาคารทางศาสนาขึ้นหลายแห่งในราชอาณาจักรได้เคยเกิดขึ้นมาก่อนแล้วในสมัยพระเจ้ายโสวรมันที่ 1ซึ่งทรงครองราชสมบัติในช่วงพุทธศตวรรษที่ 15 แต่พระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ทรงนำมาใช้อย่างกว้างขวางกว่าถึง 121 แห่งตามที่ปรากฏในจารึก ถนนที่ตัดออกมาจากเมืองพระนครมี 5 เส้นทางได้แก่ 1. จากเมืองพระนครมายังเมืองพิมาย 2. จากเมืองพระนครไปยังปราสาทวัดภูแขวงจำปาสัก 3. จากเมืองพระนครไปยังสวายจิก 4. จากเมืองพระนครไปยังปราสาทพระขรรค์ณกำปงสวาย 5. จากเมืองพระนครไปยังโสมโบและกำบงธม ตามเส้นทางเหล่านี้มีการสร้างที่พักคนเดินทางอยู่เป็นระยะแต่มีหลายแห่งที่ยังหาหลักฐานไม่พบ เส้นทางสายตะวันตกเฉียงเหนือเส้นทางที่สำคัญเส้นหนึ่งคือเส้นทางจากเมืองพระนครมายังเมืองพิมาย ในปัจจุบันมีการสำรวจพบว่าถนนมีอยู่จริงตามที่กล่าวไว้ในจารึก ทิศทางถนนที่ตัดออกมาจากราชธานีจนมาถึงเมืองพิมายนั้นได้ผ่านจุดที่เป็นที่ตั้งสำคัญทางศาสนาของอาณาจักรเขมรอยู่หลายแห่ง เช่นปราสาทตาเมืองธมจังหวัดสุรินทร์ ปราสาทเมืองต่ำ ปราสาทพนมรุ้ง ซึ่งตามรายทางยังได้ปรากฏซากอาคารที่พักคนเดินทางอยู่เป็นระยะระยะ ซึ่งสามารถกำหนดจุดที่ตั้งได้ชัดเจนในเขตประเทศไทยคือ ปราสาทตาเหมือน จังหวัดสุรินทร์ ปราสาททม จังหวัดบุรีรัมย์ ปราสาทบ้านบุ จังหวัดบุรีรัมย์ ปราสาทโคกปราสาท จังหวัดบุรีรัมย์ ปราสาทหนองปล่อง จังหวัดบุรีรัมย์ ปราสาทเทพสถิต จังหวัดบุรีรัมย์ ปราสาทห้วยแคน จังหวัดนครราชสีมา ปราสาทสำโรงเก่า จังหวัดนครราชสีมา ปราสาทกู่โกสี จังหวัดนครราชสีมา โครงการค้นหาและพัฒนาสารสนเทศของถนนโบราณสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 เป็นโครงการวิจัยในลักษณะสหวิทยาการที่ได้นำความรู้ทางโบราณคดี มนุษยวิทยา เทคโนโลยี ภูมิสารสนเทศ เทคโนโลยีธรณีฟิสิกส์ และเทคโนโลยีสารสนเทศ มาประยุกต์ใช้ในการศึกษาเส้นทางโบราณ จากเมืองพระนครถึงเมืองพิมาย เพื่อให้ได้มาซึ่งองค์ความรู้เกี่ยวกับเส้นทางโบราณ ทั้งทางด้านกายภาพและทางภูมิศาสตร์ ข้อมูลทางโบราณคดีของพื้นที่ตามแนวถนนโบราณ ซึ่งวิธีการในการศึกษาของโครงการมีตามขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 รวบรวมข้อมูลทางโบราณคดี มนุษยวิทยา และข้อมูลทางภูมิศาสตร์เบื้องต้น ขั้นตอนที่ 2 วิเคราะห์ข้อมูลเบื้องต้น และพัฒนาระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์เริ่มต้น เพื่อใช้ในการวางแผนดำเนินการสำรวจ ขั้นตอนที่ 3 ดำเนินการสำรวจเพื่อเก็บข้อมูลทางภูมิศาสตร์ โบราณคดี มนุษยวิทยา ขั้นตอนที่ 4 ดำเนินการสำรวจทางธรณีฟิสิกส์ ขั้นตอนที่ 5 ดำเนินการขุดค้นทางโบราณคดี ขั้นตอนที่ 6 ดำเนินการวิเคราะห์ข้อมูลสารสนเทศภูมิศาสตร์ เพื่อทำการขยายผลการศึกษา ขั้นตอนที่ 7 ดำเนินการพัฒนาฐานข้อมูลสารสนเทศภูมิศาสตร์ ฐานข้อมูลทางวัฒนธรรม และระบบจำลองภาพ3มิติของโบราณสถาน และขั้นตอนที่ 8 พัฒนาระบบแม่ข่าย เพื่อการเผยแพร่ข้อมูลทางเครือข่ายอินเทอร์เน็ต การศึกษาในครั้งนี้ถือได้ว่าเป็นการนำศาสตร์ที่เกี่ยวข้องทุกแขนงวิชาที่เกี่ยวข้องมาใช้ในการศึกษาเส้นทางโบราณจากเมืองพระนครถึงเมืองพิมายทำให้เกิดการค้นพบองค์ความรู้ใหม่เกี่ยวกับเส้นทางโบราณสายนี้เช่นจุดประสงค์ของการใช้งาน สิ่งก่อสร้างที่ถูกสร้างขึ้นตามแนวถนนโบราณ ชุมชนโบราณชุมชนปัจจุบันที่มีความสัมพันธ์กับถนนโบราณซึ่งองค์ความรู้เหล่านี้สามารถนำไปขยายการศึกษาในด้านต่างๆที่เกี่ยวข้องเช่นการศึกษาเกี่ยวกับโลหกรรม การผลิตสังคโลกโบราณ และการศึกษาทางชาติพันธุ์ของกลุ่มชนส่วยเป็นต้น ข้อมูลที่ได้พัฒนาขึ้นมาจากโครงการนี้สามารถนำไปใช้ในการศึกษาในด้านต่างๆเช่นข้อมูลสารสนเทศภูมิศาสตร์ของโครงการสามารถนำไปใช้ในการศึกษาในด้านการวางแผนการใช้ที่ดินการเกษตรสิ่งแวดล้อมเป็นต้นข้อมูลทางโบราณคดีและมนุษยวิทยาสามารถนำไปใช้ในการศึกษาทางสังคมวิทยา และข้อมูลทั้งหมดยังสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในการพัฒนาการท่องเที่ยวได้ การดำเนินโครงการวิจัยร่วมเพื่อค้นหาและพัฒนาสารสนเทศภูมิศาสตร์ของถนนโบราณสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ที่ผ่านมาเป็นการวิจัยในเชิงสหวิทยาการที่ประยุกต์ใช้เทคโนโลยีหลากหลายสาขาวิชาเพื่อการแปลความทางโบราณคดี ซึ่งการศึกษาที่ผ่านมาได้ผลที่มีความก้าวหน้าขึ้นมาก จากการสำรวจเส้นทางสายตะวันตกเฉียงเหนือของนักโบราณคดีนักสำรวจจากสำนักฝรั่งเศสแห่งปลายบูรพทิศที่ค้นคว้าไว้เมื่อเกือบ1 ศตวรรษที่ผ่านมา โดยสามารถตรวจสอบและเข้าถึงแหล่ง จนสามารถกำหนดตำแหน่งที่ตั้งที่แน่นอนของโบราณสถานที่เรียกว่าธรรมศาลา หรืออัคนีศาลา ได้อย่างครบถ้วน ตามที่ปรากฏในจารึกปราสาทพระขรรค์ซึ่งจารึกไว้เมื่อพุทธศตวรรษที่ 18 นอกจากนั้นยังได้ทำการขุดค้นทางโบราณคดีในพื้นที่ที่คาดว่าอาจเป็นเส้นทางที่เคยใช้อยู่ในสมัยวัฒนธรรมเขมรโบราณ รวมทั้งสำรวจแหล่งโบราณคดีเพิ่มเติม และจัดทำรายละเอียดบันทึกเป็นเอกสารโดยเฉพาะ ในแหล่งที่ตกสำรวจ หรือแหล่งที่เคยมีการสำรวจ แต่ยังไม่ได้รับการเผยแพร่ และเข้าดำเนินการคุ้มครอง อนุรักษ์ ตามกฎบัตรสากล เช่นแหล่งวัตถุดิบ แหล่งตัดหิน แหล่งตัดศิลาแลง และแหล่งโลหกรรมเป็นต้น จากการศึกษาวิจัยในกรณีศึกษาต่างๆ ได้ตั้งอยู่บนพื้นฐานของข้อมูลเดิมที่ปรากฏอยู่ พร้อมทั้งจากข้อมูลการค้นพบใหม่จากกรมศิลปากรทำให้เราสามารถขยายองค์ความรู้เดิมจากการใช้เทคโนโลยีทางด้านสื่อระยะไกล และระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ และเทคโนโลยีธรณีฟิสิกส์มาประยุกต์ขยายผลการศึกษาเดิม ดังเช่นที่ได้กล่าวมาแล้ว ในการศึกษาถนนโบราณสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ซึ่งเป็นการวิเคราะห์ในเชิงภูมิศาสตร์ ร่วมกับการศึกษาทางโบราณคดีทำการตรวจสอบร่วมกับข้อมูลภาพถ่ายทางอากาศ ภาพถ่ายจากดาวเทียมประเภทต่างๆ และแผนที่โบราณ ร่วมกับการสำรวจทางโบราณคดีและมนุษยวิทยา การสำรวจทางธรณีฟิสิกส์ ซึ่งจะเห็นได้ว่าการนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้นี้ จะสามารถช่วยให้เกิดมุมมองใหม่ในการศึกษาวิจัย คณะนักวิจัยมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่สามารถช่วยให้เกิดการพัฒนา โดยอาศัยการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีอย่างถูกต้อง ซึ่งเป็นเพียงการเสริมต่อการศึกษาโบราณคดีในแนวเดิมเท่านั้น ไม่ได้มีความคิดว่าการศึกษานี้เป็นสิ่งสำคัญกว่าการศึกษาเดิม ในความเห็นของคณะนักวิจัย ความรู้ทุกสาขาเป็นสิ่งที่มีค่ายิ่งกว่าทรัพย์สินใดๆ จากการศึกษาของโครงการนี้ทำให้เราสามารถค้นพบหลักฐานต่างๆ ตามแนวถนนโบราณจากเมืองพระนครถึงเมืองพิมายเส้นนี้ โดยมีหลักฐานที่สำคัญดังนี้ 1. ธรรมศาลาหรืออัคนีศาลาสองหลัง ในประเทศกัมพูชาที่ยังตรวจสอบไม่พบ 2. สะพานศิลาแลงตลอดแนวถนนโบราณในฝั่งประเทศกัมพูชา 3. แหล่งอุตสาหกรรมโบราณตามแนวถนนโบราณทั้งในประเทศไทยและประเทศกัมพูชา 4. แหล่งชุมชนโบราณตามแนวถนนโบราณทั้งในประเทศไทยและประเทศกัมพูชา นอกจากนี้ในโครงการนี้ยังได้มีการพัฒนาระบบแม่ข่ายสารสนเทศของข้อมูลจากการวิจัยทั้งหมด เพื่อให้การเข้าถึงข้อมูลจากการวิจัยเป็นไปได้โดยสะดวก และยังได้มีการพัฒนาระบบจำลองภาพ3มิติของธรรมศาลา อโลคยาศาลา และสะพานโบราณ ตามแนวถนนโบราณ เพื่อใช้ในการจำลองให้เห็นชีวิตในอดีต เพื่อใช้เป็นส่วนหนึ่งของการเผยแพร่ความรู้จากโครงการสู่เยาวชนในอนาคตด้วย